เมื่อกลุ่มติดอาวุธเข้ายึดสนามบินสำคัญและก่อเหตุรุนแรงเลยทำให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษถูกส่งเข้าไปยึดสนามบินคืนและความมันในหนังเรื่อง The Balkan Line จะเป็นยังไงคลิปนี้ PUG Studio จะมาสปอยให้ฟังครับเรื่องราวเริ่มขึ้นในปี 1995 ทหารรัสเซียกลุ่มหนึ่งได้ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่เพื่อจับกลุ่มชายที่มีชื่อว่าฮารูนภายใต้บังคับบัญชาของพันโทเบกและมีหัวหน้าชุดคืออังเดส่วนลูกทีมประกอบไปด้วยสแลดเวลา กิลี บายา และคีเลียแต่ระหว่างปฏิบัติการพวกเขาได้ถูกตอบโต้จากฝ่ายตรงข้ามอย่างหนักจนเวลาพลซุ่มยิงสาวสวยถูกยิงได้รับบาดเจ็บระหว่างที่สู้กันอย่างดุเดือดฮารูนได้คว้ามีดแทงคีเลียจากด้านหลังกีลีที่ตามมาสมทบจึงใช้พานท้ายปืนกระแทกมันและจับตัวมัดไว้ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะพากันถอยทัพระหว่างที่อยู่บนเครื่องอังเดมีความสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้นจึงพยายามสอบถามเบกว่าพวกมันล้อเราอยู่แล้วแต่เขากลับปิดปากเงียบต่อมาคีเลียก็สิ้นใจในอ้อมกอดของสแลดเขาจึงบันดาลโทสะเข้าไปทำร้ายฮารูนบายาจึงห้ามเขาไว้ก่อนที่ทหารนาโต้คนหนึ่งบอกว่าฮารูนอยู่ภายใต้การคุ้มครองของนาโต้ซึ่งก็หมายความว่ามีคำสั่งให้ปล่อยฮารูนไปอังเดจึงถามหาเหตุผลแต่เบกก็ตอบไม่ได้เพราะเป็นคำสั่งเมื่อเบกไร้คำตอบอังเดจึงลุกขึ้นและลากฮารูนผลักมันตกฮอไปต่อมาพวกเขาก็ถูกสอบสวนและมีคำพิพากษาให้เบกและทั้ง5คนถูกปลดออกจากราชการภายหลังการตัดสินของนายพลโซมอฟและนายพลโซมอฟก็บอกกับเบกว่าพวกระดับสูงกฎมากจึงเตือนเขาไม่ให้ปรากฏตัวในรัสเซียอีกต่อไป ต่อมาในปี 1995 สงครามบอสเนียได้สิ้นสุดลงแต่ความสงบในคาบสมุทรบอลข่านก็อยู่ได้ไม่นานในปี 1998 โคโซโว อัลบาเนียต้องการเป็นอิสระต่อมากองทัพเซอร์เบียได้บุกเข้าไปประจำการอยู่ในโคโซโวเหล่าคณะ UN จึงมีมติให้นาโต้เริ่มทิ้งระเบิดในปี 1999 จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเยอะมาก ต่อมาในเดือนมิถุนายนปี 1999 ที่มอสโกนายพลโซมอฟได้เรียกเบกให้มาเจอโดยเขาบอกเบกว่าการทิ้งระเบิดในยูโกสลาเวียจะจบลงในไม่ช้าจากนั้นกองกำลังที่แท้จริงในพื้นที่จะเป็นกลุ่มก่อการร้ายอัลบาเนียนาโต้ก็จะหยุดทิ้งระเบิดและเข้ามาในฐานะผู้รักษาสันติภาพจากนั้นเขาก็ย้ำกับเบกว่าต่อไปนี้จะเป็นความลับสุดยอดที่นั่นมีสนามบินใหญ่อยู่เพียงแห่งเดียวที่เครื่องบินขนส่งลงจอดและจะเป็นความรับผิดชอบของอังกฤษซึ่งภารกิจก็คือการเข้าไปคุมสนามบินก่อนที่อังกฤษจะไปถึงตัดมาที่ยูโกสลาเวียอังเดได้ไปหานักค้าของเถื่อนเพื่อให้เขาจัดหาพาสปอร์ตให้ส่วนที่โรงพยาบาลในกรุงเบลเกรดยูโกสลาเวียจัสนาแพทย์ประจำโรงพยาบาลเด็กแห่งหนึ่งที่เธอทำงานได้ถูกระเบิดพังเสียหายเธอจึงไปเจอกับนายแพทย์ซึ่งเป็นเพื่อนของเธอเขาจึงบอกเธอว่าวอร์ดในโคโซโวต้องการหมออย่างเร่งด่วนเขาจึงแนะนำเธอให้ไปกับหมอสเติร์นที่เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ไป ส่วนทางด้านเบกได้ไปเจอกับกีลีเบกก็บอกกับกีลีว่างานนี้ไม่มีอังเดภารกิจคือยึดสนามบินจากนั้นเขาจึงออกไปตามหาทีมที่เหลือตัดมาที่นายพลโซมอฟได้โทรไปหาพันเอกพาสตอฟเพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าภารกิจพิสติน่าได้รับการอนุมัติแล้วต่อมาตำรวจยูโกสลาเวียได้รับแจ้งว่ามีการสังหารและกวาดต้อนผู้คนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านของวุกเมื่อวุกได้เดินเข้าไปในบ้านก็เจอกับร่างคนในครอบครัวนอนเสียชีวิตแทบทั้งหมด ต่อมาที่สถานีตำรวจวุกยังคงเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทว่าในตอนนั้นฟาดิลก็เดินเข้ามาเพื่อชวนเขาดื่มก่อนที่มิลิกเดินเข้ามาพร้อมอังเดและบอกว่ามี3ครอบครัวออกจากหมู่บ้านไปวันนี้ด้วยไม่มีเงินจ่ายค่าภาษีของแก๊งสมุกและขบวนรถจะถูกปล้นพวกเราต้องไปเตือนพวกเขาเมื่อไปถึงใกล้จุดที่คาดการไว้วุกที่นั่งอยู่ภายในรถก็เปิดประตูลงไปจากรถฟาดิลจึงห้ามเขาวุกเนี่ยก็ชกไปที่ฟาดิลแล้วเดินจากไปฟาดิลเลยไปบอกมิลิกด้านอังเดจึงส่องกล้องและก็เห็นเขากำลังย่องเข้าไปหาพวกมันด้าน sniper ของ UCK ก็เห็นวุกสอดนิ้วเข้าโกงไก่แต่ไม่ทันที่มันจะเหนี่ยวไกอังเดก็ปักมีดเข้าที่อกของมันจนปืนในมือลั่นจากนั้นการต่อสู้ที่วุ่นวายก็เริ่มขึ้นทหารที่อยู่บนรถบัสจึงรวบตัวผู้โดยสารหญิงเป็นตัวประกันอังเดก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกยิงมันจนคว่ำในตอนนั้นอามีหัวหน้าชุดของพวกมันก็ยิงตอบโต้อังเดก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นรถไปและสามารถหลบหนีไปได้ ต่อมามิลิกได้บอกกับอังเดว่าเขาทำได้ดีและจะให้พาสปอร์ตกับเขาตัดมาที่เบคเขาได้นัดเจอกับทุกคนที่บ้านหลังหนึ่งและเริ่มทำการประชุมสำหรับภารกิจส่วนด้านอังเดก็ไปซื้อตั๋วโดยสารและไปเจอกับจัสนาจากนั้นทั้งสองคนก็แนะนำตัวต่อกันแล้วขึ้นรถบัสโดยมุ่งหน้าไปที่เมืองพิสตินาระหว่างการเดินทางรถบัสเนี่ยก็ได้ถูกโจมตีจากกองกำลังของ UCK เมื่อรถหยุดพวกมันก็คุมตัวผู้โดยสารไว้ในตอนนั้นสมุกที่เป็นหัวหน้าจึงบอกว่าทุกคนต้องผ่านการคัดกรองโดยให้เตรียมเอกสารและทรัพย์สินหากขัดขืนจะถูกลงโทษอย่างไร้ความปราณีจากนั้นมันก็เดินมาหยุดถามอังเดว่าเขาเป็นใครอังเดจึงบอกไปว่าเขาชื่อลาเดอร์โทนิกจากนั้นก็เปิดกระเป๋าและยื่นพาสปอร์ตส่งให้มันสมุกก็รับไปเปิดดูและพยักหน้าให้คนของมันจัดการตีเขาด้วยพานท้ายปืนจนอังเดสลบไปจัสนาที่ทนกับเหตุการณ์วุ่นวายไม่ได้เลยลุกขึ้นไปทุบตีมันโดยมือทั้งสองข้างสมุกก็เลยชกท้องเธอไปก่อนที่ทหารคนหนึ่งจะลากเธอลงนอนพออังเดได้สติฟื้นขึ้นมาเขาก็พุ่งเข้าไปหาสมุกและล็อกคอมันไว้พร้อมใช้ปืนที่มันสะพายอยู่สังหารพวกมันไปหลายคนด้านอังเดก็กระซิบข้างหูมันและบอกว่าบอกให้คนของแกทิ้งปืนไปซะซึ่งพวกมันก็โยนปืนทิ้งสมุกก็บอกต่อว่าฉันจะตามล่าแกอังเดก็เลยใช้ด้ามปืนฟาดหัวมันและวิ่งหนีขึ้นรถบัสเพื่อหนีไปทันทีต่อมารถบัสได้นำทุกคนไปที่โรงพยาบาลเพื่อนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปรักษาส่วนจัสนาระหว่างที่นั่งเฝ้าดูอาการคนป่วยอยู่ผู้ช่วยของดร.สเติร์นก็ได้มาตามเธอไปเจอกับดร.สเติร์นและในตอนนั้นเธอก็ได้เจอกับสมุกที่อยู่ภายในห้องเธอจึงเข้าใจทันทีว่าทั้งสองคนคือพวกเดียวกันต่อมาเธอก็ถูกพวกมันมาขังไว้ที่สนามบินระหว่างการพูดคุยดร.สเติร์นได้ตำหนิสมุกที่ไปสังหารมิลิกซึ่งเป็นคนของรัฐดร.สเติร์นจึงเตือนสติไปว่าลืมไปแล้วหรอว่าฉันเป็นตัวแทนผลประโยชน์ต่างๆแล้วดร.สเติร์นก็ขึ้นรถไปด้วยความโกรธสมุกจึงวิทยุบอกคนของมันที่ประตูให้หยุดรถของดร.สเติร์นไว้แล้วเดินตามไปใช้ปืนพกยิงดร.สเติร์นและผู้ช่วยทิ้งต่อมาสมุกมันก็เข้าไปในโรงจอดเครื่องบินและถามจัสนาถึงที่อยู่ของอังเดจัสนาจึงด่ามันไปยกใหญ่และก็ไม่ยอมบอกว่าแล้วมันก็ลากผู้หญิงคนหนึ่งออกมาเพื่อใช้เป็นตัวประกันและถามจัสนาต่อว่าอังเดอยู่ไหนเมื่อจัสนาไม่ตอบมันก็สังหารตัวประกันไป ด้านจัสนาที่ไม่มีทางเลือกมากนักเพราะว่าตัวประกันเนี่ยยังเหลืออีกมากมายและถ้าเกิดเธอไม่ยอมบอกตัวประกันก็อาจจะถูกสังหารหมดเธอเลยยอมเอ่ยปากบอกไปเมื่อสมุกได้คำตอบที่พอใจแล้วมันก็เดินออกมาจากโรงจอดเครื่องบินเพื่อไปหาอังเดหลังมันจากไปคนของมันก็ลงมือสังหารทุกคนอยู่ดียกเว้นจัสนาตัดมาที่ทีมของเบคที่ซุ่มอยู่นอกสนามบินพวกเขาได้วางแผนและมอบหมายตำแหน่งแต่ละคนและเมื่อได้เวลาปฏิบัติการก็ได้เริ่มขึ้นเบคและบายาใช้ปืนพกเก็บเสียงจัดการทหารคนหนึ่งก่อนจะขึ้นไปยึดหอการบินด้านกีและสแลดก็จัดการพวกด่านตรวจก่อนตรงไปที่โรงเก็บเครื่องบินส่วนทางด้านพันเอกพาสตอฟก็ได้ปลุกขวัญทหารก่อนจะเคลื่อนพลไปสมทบกับทีมของเบคที่ห่างออกไปประมาณ600กิโลเมตร และหนังก็ตัดมาที่อังเดเขาได้ซุ่มดูความเคลื่อนไหวอยู่ด้านนอกเพื่อหวังจะเข้าไปช่วยจัสนาและตัวประกันที่ถูกจับส่วนทางด้านกีรีและสแลดได้งัดประตูเข้าไปในโกดังและเจอกับอาวุธมากมายพร้อมแป้งส่วนสมุกได้วิทยุกลับไปที่สนามบินเมื่อไม่มีการตอบกลับมันจึงแจ้งให้อามีกลับไปตรวจดูก่อนด้านอังเดก็ตรงไปยังด่านตรวจหน้าสนามบินเมื่อไม่เห็นใครก็ตรงไปยังด้านบนของอาคารผู้โดยสารส่วนวุกและฟาดิวเมื่อเห็นแบบนั้นจึงตามเขาไปและได้ยินเสียงเปิดประตูของสแลดเมื่อสแลดเดินผ่านมาวุกก็กระชากปืนในมือเขาจนเกิดการต่อสู้กันอังเดเมื่อขึ้นไปบนดาดฟ้าเขาก็ถูกเวลากระโดดลงมาเล่นงานอังเดเนี่ยก็เหวี่ยงเธอออกแล้วใช้ปืนจี้เธอจึงทำให้ทั้งสองเห็นหน้ากันก่อนที่ทั้งสองจะหันไปเห็นวุกและฟาดิวต่อสู้กับสแลดอยู่จากนั้นเขาสองคนก็รีบไปห้ามพวกเขา ในตอนนั้นเบคก็ลงมาถามอังเดถึงจุดประสงค์อังเดเนี่ยก็บอกว่าที่นี่คือฐานของผู้ก่อการร้ายเขามาหาหัวหน้าของมันเบคจึงสั่งให้ลูกทีมควบคุมตัวพรรคพวกของอังเดจนทั้งสองฝ่ายเริ่มจะซัดใส่กันแต่เวลาที่สังเกตอยู่บนอาคารก็ได้แจ้งว่ามีรถกระบะติดปืนกลวิ่งเข้ามาเบคจึงให้เธอจัดการเก็บพวกมันด้านเวลาจึงเหนี่ยวไกจนอามีฉวยโอกาสขับรถหนีไปเวลาต่อมาอังเดสแลดและกีลีเข้าไปที่โกดังและเจอกับร่างผู้เสียชีวิตนอนกองกันอยู่ในห้องขังก่อนที่เขาจะเข้าไปเจอกับจัสนาที่แอบอยู่เขาเลยพาเธอขึ้นไปบนหอบังคับการเธอจึงเล่าให้อังเดฟังว่าหมอสเตอร์และสมุกเป็นพวกเดียวกันอีกทั้งเธอก็ขอโทษอังเดที่เปิดปากบอกที่อยู่ของอังเดไปแล้วส่วนด้านสมุกเมื่อบุกไปถึงบ้านอังเดก็เจอกับความว่างเปล่าก่อนที่อามีจะบอกกับมันว่าสนามบินถูกยึดไปแล้ว และหนังก็ตัดมาที่เบคเขาติดต่อมาหานายพลโซมอฟซึ่งนายพลโซมอฟก็บอกว่าภารกิจยังคงเหมือนเดิมพรุ่งนี้เช้าทหารยานเกราะรัสเซียจะไปถึงที่หมายและเมื่อถึงตอนนั้นทีมของพวกเขาทั้งหมดก็ต้องหลบไปต่อมาเบคได้ประชุมทีมและบอกว่าความน่าจะรอดไปจนถึงเช้ามีแค่ 10% เท่านั้นจากนั้นเขาก็บอกกับทุกคนให้เตรียมตัวรับแขกต่อมาอังเดได้ไปคุยกับเบคถึงแผนการรับมือของพวก UCK เบคเนี่ยก็บอกว่าให้ไปนำอาวุธจากโรงเก็บเครื่องบินมาให้ได้มากที่สุดและแบ่งงานตามตำแหน่งหลังจากทุกคนได้เข้าประจำที่ตามที่วางแผนกันจัสนาก็เดินออกไปหาอังเดซึ่งเขาก็ส่งปืนพกให้กับเธอไว้เพื่อป้องกันตัวและก่อนที่เธอจะเดินจากไปทั้งสองก็จูบล่ำลากันซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคุยกันได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่รอดจากการถูกสังหารได้มายืนแอบมองเธออยู่ที่ประตู ในช่วงที่ระหว่างรอการบุกเข้ามาสแลดก็บอกกับอังเดว่าเขาไม่มีโอกาสบอกขอบคุณอังเดเลยที่ได้โยนไอชั่วฮารูนลงจากหอเขาทำหน้าที่เป็นทหารและผู้นำอย่างแท้จริงอังเดเนี่ยจึงล้วง dog tag ของคีเลียส่งให้กับสแลดพร้อมบอกว่าฉันเองก็ตั้งใจที่จะให้สิ่งนี้กับนายและเวลาที่รอคอยก็มาถึงเมื่อเวลาได้ส่องเห็นขบวนรถจำนวนหนึ่งวิ่งเข้ามาเป็นแถวก่อนจะแยกออกเป็น2กลุ่มด้านเวลาก็แจ้งไปที่บายาว่ามี4คันไปทางเขาพอถึงที่หมายพวกมันก็ลงจากรถและดาหน้ากันเข้ามาอย่างฮึกเหิมจนพวกมันเหยียบเข้ากับผู้ส่งสัญญาณที่พุ่งขึ้นไปบนฟ้าทำให้พวกมันทั้งหมดต้องสะดุดหยุดเบกจึงสั่งให้บายา กีลี วุกและฟาดิลรักษาอาคารโดยสารไว้เขากับอังเดจะลงไปที่สนามส่วนเวลาก็ป้องกันทุกคนจากนั้นก็สั่งให้บายาเปิดเกมกดระเบิดรถบรรทุกคันแรกที่วิ่งเข้ามาส่วนกีลีก็กดเครื่องยิงลูกระเบิดตามใส่อีกคันจากนั้นปืนกลในมือของพวกเขาก็ระดมยิงจนพวกมันต่างล้มตายกันหลังจากที่กองกำลังที่บุกมาทางด้านหน้าพวกมันก็สะดุดกับลวดที่ดักไว้จนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นสมุกจึงสั่งให้ชุดที่2เตรียมตัวบุกเป้าหมายคืออาคารผู้โดยสารส่วนตัวสมุกเองก็วิทยุบอกคนของมันให้คุ้มกันด้วยและก็ขับรถออกไปเหมือนเป็นตัวล่อให้อีกฝ่ายเมื่อฟาดิวเห็นก็ตรงเข้ามาระดมยิงด้านสมุกจึงสั่งให้ยิงระเบิดคุ้มกันจนฟาดิวกระเด็นไปด้านเวลาก็ไม่รอช้าเหนี่ยวไกสังหารเมื่อยิงคนนั้นสมุกเมื่อไปถึงแนวหน้าก็ลงจากรถและรวมคนของมันที่หลงเหลืออยู่ด้านอาร์มีที่คุ้มกันอยู่อีกด้านก็ส่งกำลังพลเข้าไปและก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดตัดมาที่ฟาดิลที่ได้รับบาดเจ็บเขานอนร้องครวญครางซึ่งกิลีเมื่อเห็นก็ฉีดมอร์ฟีนให้กับเขาด้านหน้าอาคารผู้โดยสารเมื่อพวกมันบางส่วนบุกมาถึงบายาก็กดระเบิดจนกระเด็นกระดอนไปจากนั้นทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้งพร้อมกับเด็กผู้หญิงตัวน้อยที่เดินร้องไห้เข้าไปในอาคารและนั่งลงจัสยาที่หันมาเห็นจึงเข้าไปหาและปลอบเธอจนทราบว่าเธอมีชื่อว่ามิลา และหนังก็ตัดมาที่กองกำลังสันติภาพรัสเซียได้เดินทางผ่านเมืองหนึ่งพวกเขาได้รับการต้อนรับจากฝูงชนมากมายสำนักข่าวจึงต้องออกมารายงานข่าวและความลับในการเคลื่อนพลก็ถูกเปิดเผยขณะเดียวกันพวก UCK พวกมันได้ถอยกลับไปตั้งหลักและเริ่มนำอาวุธหนักเพื่อเตรียมการบุกระลอกใหม่หลังจากติดตั้งเรียบร้อยก็เปิดฉากระดมยิงเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารจนสแลดและเบคที่อยู่บนดาดฟ้าต้องกระโดดหาที่หลบส่วนฟาดิลก็เข้าไปประคองกีลีที่ได้รับบาดเจ็บแต่กีลีรู้ตัวเองดีว่าไม่ไหวแล้วจึงบอกว่าขอแค่ปืนกลให้กับเขาเมื่อฟาดิลไปแล้วกีลีก็สิ้นใจและเมื่อฟาดิลหลบมาอามีที่เห็นก็ยิง RPG เข้าใส่จนเขาร่วงตกลงมาวุกเมื่อเห็นแบบนั้นจึงวิ่งเข้าไปช่วยอามีจึงยิงใส่เขาอีกลูกอังเดจึงบอกให้บายาคุ้มกันเพื่อที่เขาจะเข้าไปหาวุกแต่อังเดก็ถูกระดมยิงจนต้องหลบอามีที่สะใจก็บรรจุ RPG ลูกใหม่และโผล่ออกไปหมายยิงอังเดแต่เวลาที่รออยู่ก็สอยมันเข้าให้จนหงายหลังคาที่แต่ทว่าเธอเองก็ถูกสมุกใช้ RPG ยิงเข้าใส่จนร่วงตกลงมาตัดมาที่นายพลโซมอฟเขาได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าประธานาธิบดีรัสเซียมีคำสั่งให้หยุดขบวนทหารอย่างเร่งด่วนเขาจึงบอกว่าเขาไม่สามารถทำตามคำสั่งที่ขี้ขลาดเช่นนั้นได้หลังจากวางหูเขาก็เซ็นจดหมายลาออกทิ้งไว้ ด้านเบคเขาก็พยายามติดต่อเวลาอยู่หลายครั้งก่อนที่เธอจะแจ้งตอบกลับมาเพื่อขอความช่วยเหลือบายาจึงบอกให้เธออดทนไว้แต่ไม่ทันที่เขาจะขยับไปไหนก็ถูกถล่มเข้าไปอีกคนจนต้องชะงักต่อมาพันเอกพาสตอฟก็ได้รับคำสั่งให้หยุดขบวนรถและรอคำสั่งเพิ่มเติมแม้เขาจะพยายามต่อรองแต่ก็ไม่เป็นผลจึงตอบรับคำสั่งไปและวิทยุแจ้งให้หยุดขบวนรถเดินทางส่วนด้านอังเดก็พยายามลากวุกที่ได้รับบาดเจ็บกลับไปยังอาคารผู้โดยสารท่ามกลางกระสุนปืนที่ระดมยิงมาไม่หยุดหย่อนสแลชจึงบอกกับเบกว่าต้องนำคนของเราออกมาเบกจึงบอกว่าก่อนอื่นต้องจัดการกับปืนคกเสียก่อนสแลชจึงบรรจุแมกกาซีนชุดใหม่และก็บอกว่าเขาจะทำบางอย่างกับปืนคกแล้วออกไปยังรถบรรทุกน้ำมันที่จอดอยู่เบกเมื่อเห็นแบบนั้นจึงแจ้งให้อังเดและบายาทราบว่าสแลชไปที่ปืนคกจากนั้นเบกก็กลับขึ้นไปบนดาดฟ้าประจำตำแหน่งยังปืนกลหนักส่วนสแลชก็ได้ขับรถตรงไปยังกลุ่มปืนคกที่ระดมยิงกันอยู่ก่อนที่พวกมันจะหันมาเห็นจึงใช้ปืนคกไปยิงสกัดรถบรรทุกที่ตรงเข้ามาแต่วินาทีนี้ดูเหมือนจะไม่สามารถหยุดสแลชได้อีกต่อไปขณะเดียวกันเบกก็ระดมยิงปืนกลหนักเพื่อเปิดทางให้เขาอย่างบ้าดีเดือดด้านสแลชแม้เขาจะถูกยิงสกัดจนได้รับบาดเจ็บแต่สแลชก็ไม่ยอมแพ้เขาเหยียบคันเร่งและรถบรรทุกเชื้อเพลิงจึงวิ่งพุ่งเข้าไปชนรถที่จอดใกล้กับกลุ่มปืนคกจนเกิดการระเบิดขึ้นพร้อมฆ่าชีวิตสแลชที่ยอมสละชีวิตเพื่อความอยู่รอดของเพื่อนร่วมทีมเบกที่ยืนมองจึงบอกว่าเจอกันนะสแลชและทุกคนที่เหลือก็กล่าวแบบนั้นเช่นกันต่อมาเมื่อถึงเช้าวันใหม่เบกก็บอกให้อังเดไปช่วยเวลาก่อนที่พวก UCK จะบุกเข้ามาอีกรอบวุกเมื่อทราบเช่นนั้นก็บอกให้เขาไปช่วยเวลาไม่ต้องห่วงเขาจากนั้นเขาก็หยิบหมวกเบเล่ของตำรวจยูโกสลาเวียออกมาสวมอังเดจึงส่งปืนกลให้เขาและลุกขึ้นไปวุกจึงพาดปืนกลขึ้นไปบนบังเกอร์เบกที่อยู่บนดาดฟ้าจึงบอกว่าเขาจะช่วยไอ้หนุ่มเซิร์ฟเราจะสู้จนกว่าจะจบจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากดวลกันอีกรอบบายาและอังเดฉวยโอกาสวิ่งตรงไปหาเวลาพร้อมกับยิงตอบโต้ไปด้วยสมุกเมื่อเห็นอังเดก็ยกปืนขึ้นเล็งและก็เหนี่ยวไกยิงอังเดจนล้มลงส่วนด้านบายาก็ได้เข้าไปยกโครงหลังคาที่ทับเวลาออกและดึงมือเธอขึ้นมาด้านอังเดก็ยิงตอบโต้พวกมันจนกระสุนหมดจึงบอกเบกไปสมุกก็เห็นอังเดพลาดจึงยิงใส่เขาด้านอังเดก็กลิ้งหลบจวบจนบายาได้ไปคว้าเครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้าใส่สมุกที่หลบอยู่ที่มุมอาคารจนกระเด็นไป ส่วนด้านจัสนาเมื่อเธอเห็นแบบนั้นจึงบอกกับมิลาให้ซ่อนตัวและก็รอเธออยู่ที่นี่แล้วเธอก็วิ่งออกไปหาอังเดในตอนนั้นสมุกก็ลุกขึ้นมาได้พร้อมตะโกนบอกคนของมันที่เหลือให้ตามไปสมุกเมื่อเห็นจัสนาจึงบอกทุกคนให้ยิงไปที่เธออังเดเมื่อเห็นแบบนั้นจึงพุ่งตัวลุกขึ้นรับกระสุนที่ยิงมาจนล้มลงและก็เถิบลากจัสนาไปหลบอยู่ข้างหลังบังเกอร์และเบกก็ปรี่ไปที่รถขับตรงเข้าไปใกล้จุดที่บายาและเวลาปักหลักอยู่สมุกและคนของมันที่เห็นก็ระดมยิงใส่เขาเบกจึงบอกให้ทุกคนเตรียมตัวถอนตัวเมื่อได้ระยะเขาก็หักเลี้ยวรถจอดเป็นเครื่องกำบังและยิงตอบโต้กลับไปบายากับเวลาจึงออกมาช่วยยิงสกัดพวกมันไว้ซึ่งเบกก็แบกอังเดไปขึ้นรถจากนั้นที่เหลือก็ทยอยยิงสกัดและถอนตัวไปขึ้นรถก่อนขับหลบหนีไปสมุกจึงสั่งให้คนของมันหยุดยิงเมื่อเสียงปืนเงียบลงมันก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของมันมันจึงเดินเข้าไปหาวุกที่ยังมีสติอยู่ซึ่งวุกก็ยิ้มให้มันสมุกเมื่อเห็นแบบนั้นก็ได้สังหารเขาทันที ตัดมาที่เบคและที่เหลือ พวกเขาได้นำอังเดขึ้นมาเพื่อหลบบนอาคาร ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็มีกระสุนเหลือกันแค่4นัดเท่านั้น เมื่อสมุกเดินหิ้วศีรษะวุกเข้ามาพร้อมคนของมัน และก็บอกว่ามันมีเวลาให้พวกเขา2นาทีที่จะออกมา และเมื่อพวกเขาไม่เห็นทางรอดจึงตัดสินใจที่จะปิดชีวิตตัวเอง โดยเวลาเธอขอเริ่มก่อนเป็นคนแรก เบคก็ได้หยิบปืนออกมา ส่วนด้านนอกจู่ๆคนของสมุกก็เริ่มเดินถอยหลัง และต่างวิ่งหนีทิ้งมันไป มันพยายามตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไร้ผล มันก็เดินตรงไปที่หอควบคุมตามลำพัง บายาเมื่อเห็นแบบนั้นจึงบอกให้เบคหยุดก่อน และเมื่อเบคเสียบหูฟังวิทยุสื่อสาร ก็ได้ยินเสียงการสั่งการของพันเอกพาสตอฟ เขาจึงบอกทุกคนว่านั่นพวกเรา ก่อนที่ขบวนยานเกราะจะวิ่งเข้ามา ด้านสมุกไม่เห็นแบบนั้น มันก็รีบหนีขึ้นรถ แต่ยังไม่ทันที่จะได้สตาร์ทเครื่อง มีดเล่มหนึ่งก็เสียบเข้าที่ก้านคอของมัน และมันก็สิ้นใจหน้าพวงมาลัยรถ โฟเดลจึงปล่อยมือ และเอื้อมไปหยิบหมวกเบเล่สีแดงของวุกที่วางอยู่หน้าคอนโซลรถ ต่อมาเมื่อพันเอกพาสตอฟได้ขึ้นมาที่หอควบคุม ก็เจอกับจัสนาที่โอบกอดมิลาอยู่ เขาย่อตัวลงพร้อมบอกกับเธอว่าไม่เป็นไรแล้วนะ ทุกอย่างจบแล้ว เราคือรัสเซีย ต่อมาเมื่อทหารรักษาสันติภาพของอังกฤษได้เดินมาถึงสนามบินก็สายเกินไปแล้ว เพราะทหารรักษาสันติภาพของรัสเซียได้เดินมาถึงก่อนโคโซโวเป็นกลุ่มแรก จึงถือเป็นความชอบธรรมของรัสเซียที่จะดูแลโคโซโวโดยชอบธรรม จวบจนปี 2003 ทหารรัสเซียได้ออกจากโคโซโว 1 ปีต่อมาชาวเซิร์ฟในภูมิภาคนี้ก็ถูกโจมตีจากประเทศรายล้อม ปี 2008 โคโซโวได้ประกาศจัดตั้งรัฐอิสระ แต่การโจมตีชาวเซิร์ฟก็ยังดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ และในเดือนพฤษภาคม ปี 2000 กรุงเบลเกรด ยูโกสลาเวีย อังเดได้ไปดักรอพบกับจัสนาที่หน้าโบสถ์แห่งหนึ่ง แล้วทั้งสองก็ได้เจอกันอีกครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าสนุกมากเลยแหละครับ และถ้าเกิดใครชอบการสปอยของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ